สวัสดีครับวันนี้ผมช่างต้นบดินทร์ปรินเตอร์นะครับ ทุกคนอาจเคยปัญหาพบเจอปัญหากับ เครื่องติดแท้งที่หมึกค้างสายนะครับวันนี้ผมมีวิธีแก้ครับที่ง่ายๆนะครับที่ทุกคนไม่เคยรู้หรือบางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้ครับแต่ถ้าใครเคยรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราจะมาเครื่อง เรียกว่า เครื่องทดลองของเราคือ ไอ เอ็กซ์ สี่พัน เอ สาม นะครับผมหมึกค้างสายเครื่องติดแท้งนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ อาการคือเห็นไหมครับ น้ำหมึกไม่ไหลขึ้นสายนะครับ ง่ายๆครับวิธีนะครับให้เราไปที่คอมพิวเตอร์ของเราครับจากนั้นครับให้ไปที่สตาร์ทของเครื่องนะครับ ไปคำว่า Search นะครับไม่ใช่นะครับ Setting ครับ Setting เสร็จแล้วมาที่ Printer and Fax นะครับ ให้เราไปที่ Driver ของเราครับสมมติ ไอ เอ็กซ์ สี่พัน เรากดเข้าไปแล้วมาที่ Property นะครับคลิกขวาแล้ว Property นะครับ คลิกขวา แล้วมาที่ Property นะครับ จากนั้นมันจะเป็นหน้าต่างนี้ครับ ให้เราไปที่ การบำรุงรักษา หรือช่องสุดท้ายครับ นี่ครับจะมีตัวเลือกหลายอย่างครับ ทำความสะอาดทำความสะอาดแบบละเอียดให้เรากดทำความสะอาดแบบละเอียดนะครับ กดไปปุ๊บมันจะขึ้นมาหน้าต่างอย่างนี้ ถ้ามันค้างในช่องหลายสี ทุกสีเลยแล้วก็กดที่คำว่า สีทั้งหมด สมมติค้างสีดำก็กดแต่สีดำครับหรือมีแค่สีในสีจะมีอยู่สามสีนะครับ ให้เรากดเราจะเลือกวันนี้เราจะเลือกกดสีทั้งหมดนะครับจากนั้นเรามาที่ปฏิบัติ ครับผมมันจะขึ้นหน้าต่างด้านขวานะครับ เรามาดูกันครับ เครื่องจะทำงาน ไฟไฟเครื่องจะกระพริบนะครับกระพริบ มันจะมีเสียงดูดน้ำหมึกนิดนึงนะครับ หัวจะขยับนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับน้ำหมึกจะวิ่งครับ ครับและนี่คือวิธีแก้ของ Canon นะครับเพราะส่วนมาก Canon จะต้องใช้แบบนี้แหละครับทุกตัวครับครับผมแล้วพบกับผมเครื่องใหม่นะครับในช่างต้นบดินทร์ปรินเตอร์ ในวันต่อไปและเครื่องต่อไปที่เราจะมาทดลองครับผม